โอ้ย พี่น้อง มื้อนี้ยายลีมาเที่ยว ลูกพามาเที่ยว น้ำตกนครนายก สวนลูกเล็กว่าซั่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
มังกรมาหยัง มาเที่ยวไหนครับมังกร มาแล้ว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  มาแล้วสามคนนะพอดี ให้หมอ
ย่างไปอีกประมาณกิโลนึงอ่ะ
อ่า ไม่ถึงกิโลหรอกพูดค่ะ
สามกิโล
สวนไปสวนไปสวน จอดอยู่สวนโอ้ยรถหลายหลายจังคุณก็ได้ เขาไปในสวนเขาไปในนี่ท่านเพิ่นพาไป เออพาไป คนจะมาหลายแต่ว่าคนจะบ่มา มองท่องเที่ยว สวนลุงเล็กว่าซั่น อืม
มังกรบอกว่าจะลง
หืม ยังก่อ
มังกร
มังกรลงไม่ได้
อยากเล่นน้ำแล้ว
อะไรครับอืม
อ๋อหยอด หยอดตังค์ห้าบาทเหรอเสียตังค์ใช่ไหมห้าบาท
หืม
เสียตังค์ป่ะห้าบาทใช่ไหม
อะไร
ห้องน้ำ ไม่เสีย เสียป่ะ อืม
รถลังเข้ามาเรื่อยๆหลายหลายจน จนบ่มีที่นั่งพี่น้องหลายๆ รถ สวนลุงเล็กสวนลุงเล็ก มาเลยมาเลย อยู่ไสยะนี่
น้อง ตัวยาย
อลิสมึงนี่ลูก
อืมอืม ห้องน้ำก็อันตรายอันตรายของย่างเขา บูเขา นครนายกครับน้ำตกนครนายก สวนลุงเล็ก สวนลุงเล็กสวนลุงเล็ก เขาก็มาถึง เขาก็มาฮอดเขาก็มาฮอด ดีได้จองไว้ถ้าสนุกไม่มองนั่งแล้ว ง่ายเหมือนกัน ย่างมาแต่เลย ว่าท่านหอดอยู่ว่าท่านหอดอยู่
นางเล่นน้ำอะไรเนอะเดี๋ยวจะวาง
อืม บ่ทันฮอดเลย จักอยู่ไสบ้าน เพียบเลย หลงซุ่มแล้วว่ะหลงซุ่มอยู่ไสเนาะซุ่มวะนี่ โอ้นี่โอ้นี่เออ หาไปทั่วเลย อืม <laughs> หลงทางหลงทาง หลงทางมาบ่ บ่ได้ย่างมานี่ละ โอ้ยหลายหลาย มาตำมะฮงก่อนมาตำมะฮงก่อน มะละกอยังไม่มีเลย เดี๋ยว
ถึงคิวเองแล้วล่ะ
อืม ย่างแล้วบ่หมูหมีนั่น หาหน่อไม้นี่มันยังมาแกงนี่ มังกรไหมมังกร <laughs>
พี่น้องย่างดู
จะเล่นน้ำไหมเหรอจะเล่นน้ำได้เหรอ
ไป
มันเป็นหิน อ่ามาเลย มาเลยมาเลยทำไมไม่มัดอ่ะ คือบ่มัดคือบ่มัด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 
จะไปเล่นตรงไหน จะไปเล่นนู่น
น้ำมันแรงน้ำมันลึกด้วย ไปจังเสร็จแล้ว อ่า ยายลีพาเพลิน YouTube อืม อืมอ่า
ไปเล่นกับน้องก็ได้
ลงไปน้อง ไปเลยนะไปเล่นกับน้องไป
น้องน้ำไม่ไปกับพี่อนันต์เมื่อกี้
พี่อนันต์ชอบน้ำแรงหน่อยไหม
หวังว่าสียังสั่นขึ้นกัน
อืม ไปใส่วะ ไปไหนไปไหนมันเป็นหนีใส่ ใส่ละมาไอ้ไอ้อันไปไหนวะ
วางเป็นครึ่งหนึ่งแล้วพี่รู้ว่ามันยอมไปเลย มามองด้านหลังครึ่งหนึ่งแล้วมามองไปเลย
ทำไมทำไมนั่งเลยนั่งเลย อืม ก็ลอยดิก็ลอยดิเออ เออ <laughs> หน่อยหน่อยเอาหน่อยหน่อยเอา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  อ่า <laughs> อ้าว โอ้ยคน อืม น้ำมันแรง พักก่อนนะพักก่อนนะ ไปเล่นกับมังกรมันจะได้ว่าน้ำไม่แรง ไปเล่นกับมังกรเร็ว หนาวไหม เออ <laughs> มันแดดเลยอ่ะ อืม ไม่มีหมวก <laughs> มาเล่นน้ำน้ำกันได้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องพี่น้องมาเล่นน้ำน้ำกันเย็นเย็นน้ำ อืมน้องเย็นมากๆเลย อืม น้ำมันเย็น
ไปเล่นตรงนู้นไป
อ่าไป หนาวหนาวหนาว อืมมากินข้าวนี่นะ มากินข้าวนี่นะไข่ครัว มากินข้าวมากินข้าว อืมน้ำหมักแตง อาหาร
มีได้ไงมันก็เห็นอยู่
หมักหรือยัง
มาแล้ว
อ่า อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม มาเล่นน้ำน้ำกันนะพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ